ทำความรู้จัก 14 สินค้าอันตรายที่มีคำสั่งห้ามขาย ห้ามบริการ ทำความรู้จัก 14 สินค้าอันตรายที่มีคำสั่งห้ามขาย ห้ามบริการ สินค้าห้ามขาย ห้ามให้บริการ เท่ากับสินค้าอันตราย ปัจจุบันในท้องตลาดมีสินค้าอยู่หลายชนิด ที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค โดยคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัย ได้ออกคำสั่งห้ามขายจำนวน 14 รายการ ดังนี้ 1. เครื่องต้มน้ำไฟฟ้าแบบคั่วเปลือย เครื่องต้มน้ำไฟฟ้าที่ทำให้น้ำร้อนโดยผ่านกระแสไฟฟ้า เข้าไปในน้ำโดยตรง นั้นเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภคได้ ถ้าผู้ใช้ถือจับวัตถุสื่อไฟฟ้า สัมผัสกับน้ำที่ต้ม 2. อุปกรณ์จัดฟันแฟชั่น สินค้าดังกล่าวมีสารปนเปื้อนที่เป็นโลหะหนัก เช่น ตะกั่ว พลวง ซิลิเนียม โครเมียม และสารหนู อีกทั้งวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจทำให้เกิดอันตรายได้ 3. ภาชนะสำหรับปรุงหรือบรรจุอาหารที่ใช้ตะกั่วเป็นตัวประสานรอยเชื่อมต่อ ภาชนะประเภทนี้ ถ้านำมาใช้งานในอุณหภูมิที่สูง จะมีสารตะกั่วละลายออกมาปนเปื้อนในอาหาร ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค 4. ตัวดูดน้ำ หากกลืนตัวดูดน้ำเข้าไป จะทำให้ตัวดูดน้ำเข้าไปพองตัวในกระเพาะอาหาร ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติ และลำไส้อุดตัน เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ 5. ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ หรือลูกโป่งพลาสติก สินค้าชนิดนี้จะมีสารเอทิลอะซิเตตซึ่งเป็นสารระเหยตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข และจัดเป็นสารเสพติดตามพระราชกำหนดป้องกันการใช้สารระเหย หากมีการสูดดมสารชนิดนี้เข้าไป จะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบต่างๆในร่างกาย และอาจทำให้เสียชีวิตได้ 6. เครื่องเล่นฉีดน้ำที่มีลักษณะเป็นกระบอกสูบ และใช้แรงอัดกระแทกน้ำในกระบอกสูบโดยตรง จะทำให้รู้สึกเจ็บ และหากกระทบดวงตาอาจเกิดอันตรายรุนแรงจนถึงขั้นตาบอดได้ 7. เครื่องทำน้ำเย็นที่ใช้ตะกั่วเป็นตัวประสานรอยเชื่อมต่อของตะเข็บถังน้ำหรือท่อส่งน้ำ เครื่องทำน้ำเย็นที่ใช้ตะกั่วเป็นตัวประสานรอยเชื่อมต่อ เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็ก และเยาวชนในวัยเจริญเติบโต 8. สารที่ใช้วิธีไบโอเทคนิค เนื่องจากสารชนิดนี้ยังไม่มีการกำหนดเป็นมาตรฐานทางการแพทย์ และมีประชาชนจำนวนมาก ได้รับความเสียหายจากการใช้สารดังกล่าว เนื่องจากยังไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ว่าจะไม่ก่อให้เกิดผลเสียแก่บุคคล ที่ได้รับสารดังกล่าวในระยะยาว 9. อุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตสำหรับแกล้งคน ปัจจุบันมีการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตสำหรับแกล้งคนออกมาขายในรูปแบบต่างๆ เช่น หมากฝรั่ง รีโมท รถยนต์ ปากกา สวิตช์เปิดปิดไฟฟ้า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีผลทำให้หมดสติ หรือทำให้ผิวหนังบริเวณที่เป็นเส้นทางการเดินทางของกระแส เกิดเป็นรอยแผลไหม้ได้ จึงอาจเป็นอันตรายต่อเด็กเล็ก หรือผู้ป่วยโรคหัวใจ 10. เครื่องเล่นล่องแก่งอินเดียนาร็อก เป็นเครื่องเล่นที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จึงต้องมีคำสั่งห้ามให้บริการ เพื่อป้องกันอันตรายและคุ้มครองผู้บริโภค ให้ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าดังกล่าว 11. บาลากุหรือบุหรี่ไฟฟ้า สินค้าดังกล่าวมีสารเคมี และสารโลหะหนักที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากมาย อีกทั้งยังเป็นสารก่อมะเร็ง รวมทั้งยังเสี่ยงต่อการติดโรคต่างๆ หรือแพร่กระจายโรคติดต่อ เนื่องจากพฤติกรรมการสูบบาลากุมักจะมีการผลัดเปลี่ยนและหมุนเวียนกันสูบภายในกลุ่ม 12. อุปกรณ์เสริมจมูกแบบไม่ถาวร เนื่องจากการใช้อุปกรณ์ดังกล่าว อาจทำให้เกิดแผลภายในจมูก และเกิดการอักเสบติดเชื้อได้ 13. บัตรพลังงาน มีสารกัมมันตรังสี ชนิดแร่ยูเรเนียมและทอเรียม เป็นองค์ประกอบและมีระดับของรังสีสูงกว่าระดับปกติตามธรรมชาติหลายเท่าตัว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว 14. ลูกโป่งบรรจุก๊าซไฮโดรเจน เนื่องจากปรากฏข่าวเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุ ที่เกิดจากลูกโป่งบรรจุก๊าซไฮโดรเจนระเบิด ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อร่างกาย และทรัพย์สินของผู้บริโภค รวมถึงบุคคลอื่น